เดี๋ยวพี่ปลดล็อกกุญแจก่อนนิวไปนึง นิวปลดล็อกอยู่ใช่
ไม่ได้แล้วพี่ผมออกมาแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวรอก่อนเวลามัน ยามกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย มึงคือใครเนี่ย
พลัง440
โอ้ไม่ อ้ายไอ้เหี้ย อ๋อ ปาตีมันปาตีมันปาตีมัน เห็นแม่โคตรโหดเลยปาตี
นิวมาห้องด้านขวาห้องด้านขวามันเป็นพ่อค้าอาวุธ หูย กูตังจะพอไหมเนี่ย มีอยู่ 42 บาท
ไอ้เหี้ย ตังค์ไม่พอเดี๋ยวแล้วมึงมาทำไมเนี่ย
นิวเร็วตายแล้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 วหมดพลังครับ
เออพี่อย่าโดนไฟอย่าโดนไฟ
เฮ้ย500แน่แล้ว500มาจากไหนอะ
เฮ้ยพี่ผมไม่ได้ตังค์
นี่ อุ้ยมี500อ๋อจับมายกมันอะมาไว้บนนี้นิว